สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านนะคะวันนี้เฮากะพาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะไปตามซองละล้านของช่างจรวดเนาะคะพี่น้องคะหลังจากที่ว่าอ่าเข้ามาแล้วเนาะคะพี่น้องสองสองงวดเนาะสองงวดรอบแรกคือเข้าสามตัวตรงๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็งวดรอบที่สองก็คือช่างจรวดให้มาเก้าสี่เก้ากับเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะก็กลับหัวกันก็คือสี่หกนะคะพี่น้องคะก็ก็ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็กลับหัวเอาเนาะเพื่อก็มีโชคมีลาภเนาะค่ะอันนี้ต่อไปค่ะก็จะไปเป็นรอบที่สามของคือรอบวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องเนี่ยเลขอ่า
ครับ เป็นซองที่สิบ
ค่ะซองที่สิบนะคะเขารอบที่สามคือพรุ่งนี้เนาะ
ครับเปิดทราบ
ค่ะตัวเลข
เปิดมาสองรอบ
ค่ะ
รอบแรกก็สามตัวเต็มเต็ม
สามตัวแตกแมนค่ะ
สามตัวแตกเนาะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็รอบที่สองก็เมื่อคืน
ค่ะเมื่อคืนวานเมื่อวาน
เก้าสี่สี่เก้าแต่ว่าบางท่านก็กลับเอา
ใช่ค่ะ แมนค่ะก็ถือว่า
กลับหัวลงมาก็เป็นหกสี่สี่หกเนาะ
หก แมนค่ะ
ครับ
ค่ะคือทางตำรวจกับจิมี่สามตัวก็คือเจ็ดเก้าหาเนาะค่ะแล้วก็เก้าสี่สองศูนย์เจ็ดสี่สามแล้วก็สองเก้ากับหกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ
เฮาก็สิ
น้องแคปก่อนนะคะพี่น้อง
เฮาก็สิไปตาม
แมนค่ะ
ว่าช่างจรวดจะเน้นย้ำ
ค่ะตัวใดอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ
ตัวตัวไหนเนาะ รอแป๊บนึง
ค่ะ
ครับพี่น้องครับพี่น้องเตรียมแคปเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับอืม
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังช่างจรวดอ่าผลทบทวนตัวเลขให้อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ
เน้นย้ำตัวไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
ในรอบที่สามของซองที่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ตามไปเลยค่ะ
ตามมาพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องครับตามเล่าคำโค้งนะครับพี่น้องครับซองที่สิบเปิดแล้ว
เอฟ ซี ที่มาใหม่
ครับ
คือซองละล้านเนี่ยเป็นซองละล้านกีบไม่ใช่ล้านบาทไทย
ครับ
เดี๋ยวว่าซองละเยอะอะไรแพงแค่ประมาณพันกว่าบาทเองซองล้านกีบตั้งเพื่อเป็นมงคลซองล้านกีบเนี่ยเน้นตัดหน้าซองละล้านซองละล้านถ้าใครเคยดูตั้งแต่ซองแรกมันจะมีหกชุดสามตัวสองชุดกับสองตัวสี่ชุด
ครับ
แต่ก็จะเน้นเลขหน้าเน้นตัดหน้าคือปกติท้ายจะตัดเองแต่เลขหน้าเขาจะเน้นตัดหน้าครับนี่ก็มาได้แล้วรอบรอบนี้ก็ถือว่ามาไวไวกว่าที่คิด
ครับ ครับ
ครับตอนแรกผมยังลังออกลูกลังเลเลยว่า <laughs> จะไปหรือไม่ไปจะไปหรือไม่ไปเนาะ เอฟ ซี ว่าโอ้ไม่ได้มันจะถึงวันแล้วเพราะว่าเปิดซองแรกมักจะหมาน
ใช่ท่านสนอกจะมันปุ๊บ
เพราะว่าเพราะว่าทุกทุกซองเปิดปุ๊บได้เลย
ประมาณ เก้ารอบเก้าซองนี้เข้า
เปิดแรกติดเลย
ตีเลยครับผม
ครับก็ถือว่า มัคคายกท่านก็มาว่าโอ้งบตอนนี้ผมน้อย <laughs> ขอเจอกันครึ่งทางเนี่ย
ครับผม
<laughs> มีตังแค่พันกว่าบาทสองพัน
ครับ
ว่าขอกันเขาก็โอเคอยู่ ครับเจอกันครึ่งทางครับถ้าได้เยอะผมก็จะข้ามไป
ครับผม
ถ้าน้อยถูกน้อยก็ข้ามคือไปช่วยกันไปช่วยกันมา
ครับ
ก็ได้เลขมาให้ เอฟ ซี ไป รอบนี้เริ่มตั้งแต่ยี่สิบสามถึงวันที่สี่
ยี่สามถึงสี่สี่เนาะ
ยี่สิบสี่ เอ้ยถึงวันที่สี่ วันที่ยี่สิบสาม สุดท้ายที่วันที่สี่
ครับ
ยี่สิบสามพฤษภา ถึงวันที่สี่มิถุนา
ครับ
เป็นหกรอบพอดี
ของรอบตอนนี้
ครับ
เราเราหน่อยใช่ไหมครับผม
ลาวน้อยอย่างเดียว
เราหน่อยอย่างเดียวเนาะ
ครับคือลาวลาวน้อยก็ จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์เหมือนกันแต่บางคนก็เอาไปแทงทุกวัน ก็ทุ่มไม่ถูก
อืม
วันนี้มีคนขอขอน้อยเหมือนกัน ถ้าไงเดี๋ยวผมก็ถ่ายเสร็จก็จะแคปให้ เอฟ ซี เอฟ ซี มีประมาณ สามพัน คนนะ
โอ้โห
ผมจะส่ง อาจจะได้ร้อยคนเต็มที่ก็สองร้อยกว่าคน
ต่อรอบใช่ไหมครับ
ส่งทันมั่งไม่ทันมั่ง
โอ้โห
แล้วแต่บุญ <laughs> คือใครที่โทรมาผมไม่ได้รับก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า ไลน์เด้งวันหนึ่งประมาณพันไลน์อ่ะ ผมอาจจะดูทันมั่งไม่ทันมั่ง
ครับผม
โทรมาวันหนึ่งก็ร้อยกว่าสายฮะวันนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าสาย ไปเอาเลขให้หน่อยขอเลขหน่อยไปเอาเลขหน่อยอยากได้หน่อยกับลาว
ครับ
ไทยเดี๋ยวค่อยว่ากันคนสุดท้ายก็ได้ครับเพราะไทยผมให้ตัวน้อย ไทยคือให้น้อยสุดอะไม่ถูกไม่ว่ากัน
ครับ
ครับกับเป็นแค่แนวทางนี่ก็เรามาลุ้นกันซองที่สิบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่าง เอ๊ะ แนวทางวิธีการเสี่ยงโชค
ได้
ว่า ต้องเล่นแบบไหนต้องอะไรประมาณนี้นะ
ครับเดี๋ยวเราจะบอกอันนี้ซองที่สิบมาเราเปิดก่อนเนาะเปิดให้ดูแล้วเพื่อแนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อยากลุ้นไหม
อยาก
อยาก
อยากลุ้นมากเลยครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวนาทีระทึกใจมาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ช่างจรวดเปิด ซองละ ล้านผ่านตลอดซองที่สิบ
สองที่สิบ ครับ
กับ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับแล้วก็ให้ บอกวิธีการ แนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะ
ครับว่า จะเอาไปเล่นแบบไหน
ครับผม
ถึงได้
ครับผมเอาเชิญช่างจรวดครับ
ครับ ครับเรามาลุ้นกันเด้ออันนี้ นี่ครับ
ตอนแรก
นี่ครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วแคบแคบพี่น้องแคบแคบ
นี่เป็นอะไรครับ ครับ
ซองละล้าน
ก็คือ สองล้านผ่านตลอดสองที่สิบ
ซองที่สิบ โอ้งามมากเลย
นี่ครับ มาแล้ว คือคือสามตัวเนี่ยเน้นสองตัวหน้าก่อนแต่แต่ตองตัวหลังก็จะซื้อเองอย่างเจ็ดเก้าห้าก็จะเน้นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม
ถ้าซื้อเจ็ดเก้ายี่สิบ เก้าเจ็ดสิบ มันจะครึ่งหนึ่งถ้าซื้อศูนย์เจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดศูนย์จะเจ็ดสิบนี่คือการเล่นครับแต่ตัวกลับอ่ะจะน้อย ครับแต่ส่วนมากจะเข้าสามตัว
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันส่วนมากจะเข้าในสามตัวนี่ครับเปิดมาปุ๊บได้ปั๊บ คือสองล้านเนี่ยปกติไทยจะเน้นตัวหลังเนาะ
ครับ
อันนี้เน้นตัดหน้าใครดูจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนี่ครับ
ครับพรุ่งนี้
แต่รอบ อะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ท่านช่างจรวด เน้นเน้นหน่อยได้ไหมเน้นให้ เอฟ ซี หน่อย
ถ้าเน้นผมเน้นตัวนี้ผมเปิดทีไรชอบออกตัวนี้
อืมตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับครับช่าง
ใช่เปิดทีไรเนี่ยชอบออกตัวนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเปิดทีไรออกทุกที่ ครับก็นี่เป็นแค่แนวทางเนาะผมก็ไม่รู้เลขออกตัวไหนครับเนี่ยซองละล้านผ่านตลอด
ครับ ครับมีตัวไหนบ้างเนาะ
ก็มีเจ็ดเก้าห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดสี่สาม เก้าสี่สองสองเก้าหกหนึ่ง รอบนี้พระอาจารย์ไม่ให้แปดเลขแปดมาเลย
อืมมีแต่เก้ากับเจ็ด
ผมงวดก็ กับงวดก่อนแปดให้เยอะเราไม่รู้ <laughs> เนาะงวดก่อนมีแปดแปดห้าแล้วก็แปดหนึ่งศูนย์แปดอะไรแต่รอบนี้มีแค่เจ็ดเก้าห้า ถ้าท่านชอบเจ็ดเก้าก็ใส่เจ็ดเก้าเจ้าเก้าห้าก็ ห้าเก้า ถ้าแต่สามตัวนี้ชอบมาถ้าถ้ามาเก้าสี่ก็อย่าลืมสี่สอง
อืม ครับผม
ครับหรือสี่หกก็ได้ถ้าคนชอบตัดนี่ครับ นี่ครับซองล้านผ่านตลอด
อืม ตัวนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสามเดือนห้าหกแปดถึงวันที่สี่
อืม อธิบายอีกรอบหนึ่งคือหนึ่งใบเนี่ย พีเอฟซีทำไมบอกว่า
ได้หกรอบ
เลขตัวเดิมๆเดี๋ยวให้ช่างจรวดอธิบาย
คือ
ซองละล้านนี่
ซองละล้านเนี่ย
อีกรอบหนึ่ง
มันเล่นได้หกรอบ
ครับ
คือ ถ้าเราไปเอาทุก วันเป็นวันผมข้ามไปฝั่งนั้นไม่ไหว
ใช่ครับท่าน
พระอาจารย์เลยให้มาหกรอบคือมาครั้งเดียวเนี่ยได้สองอาทิตย์
การเดินทาง ครับ
ก็ให้ซื้อตัวเดิมวนไปวนมา
แต่ใบเดียวๆนี้เล่นได้หกรอบ
ใบเดียวเล่นได้หกรอบ
ครับผม
ครับ จะซื้อตัวไหนชอบตัวกลับบางคนก็เอาไปนอย เอาไปนอย
ครับ
เป็นตัวกลับ เนี่ยอย่างวันวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ
ครับ
นอยก็ได้ถ้าถ้าตัด ช่องวิธีทำงานวิธีชาวบ้านถ้าตัดลงที่ยี่สิบสองก็ติดนอยได้เพราะวันนี้ เอฟ ซี รอนอยเยอะมาก
อ๋อ
เพราะเมื่อวานถูกนอยหนึ่งแปดตรงๆครับถ้าลงลงทันนะวันนี้
โอ้ ครับ
ครับหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ ก็คือถ้าชอบก็เจ็ดเก้าห้า ศูนย์เจ็ด ครับ
อืม
คือชอบชอบทุกตัวแต่ถ้าให้เน้นก็ผมชอบตัวตัวหน้าแหละเพราะ มาทุกรอบ ตัวหน้าเนี่ยไม่เคยพลาดตัวตัวหน้าเนี่ย
ส่วนมากไม่ค่อยพลาดเนาะ
อืม
แต่สองสองสองตัวสี่สี่สี่ชุดนี่ส่วนมากจะหลุด
ผมก็งงเหมือนกัน อย่างนี้เออถ้าจะหลุดถ้าเข้าแต่สี่ชุดตัวนี้ถ้าเข้าจะมาจะเข้าตัวตรง
ครับผม
เนาะไม่ไม่เข้าตัวกลับ
ครับ ใช่
อย่างอย่างสี่ตัวเนี่ยจะมักจะเข้าตัวตรง
ครับ
แต่ถ้าตัวนี้จะเข้าทั้งตรงทั้งกลับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยสองล้านสองที่สิบแคปเอาไว้ครับ
อืม แคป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 พี่น้องแคปเป็นแนวเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
เป็นแนวทางเท่านั้น ครับ
ช่างจรวดหรือว่าแอดเองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ทำเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องครับ
เป็นแค่แนวทางเท่านั้น
มีเข้ามีหลุดเนาะ
มีเข้าไม่หลุดต้องขออภัยด้วย
เรา ครับเราจะว่ากัน
กับพี่ตู่ก็จะว่ากันเด้อ
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องคนไหนเข้ามาเห็นเข้ามาเจอโดนใจก็ตามใช่ไหมท่าน
ถ้าโดนถ้าโดนใจก็ตามถ้าไม่โดนใจก็เลื่อนผ่านไปก่อน
ครับ ครับเลื่อนผ่าน
ครับ เลขนี้เป็นเลขของพระอาจารย์ไม่ใช่เลขผมที่พระอาจารย์ฝากมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
อืม
ครับถ้าใครมีจิตศรัทธาร่วมบุญด้วยกันห้าบาทสิบบาทก็ได้หรือว่าไม่ให้ก็ได้ อาจารย์ท่านไม่ได้เรียกร้องเงินแต่อย่างใดไม่
ครับ
ครับ ก็คือให้ผมเป็นแนวทาง ฝากมาแล้วให้ผมบอกเลข เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับผม
ครับไม่ไม่ใช่เลขช่างจรวดนะ
อื
<laughs> เป็นเลขของพระอาจารย์ฝากมาถ้าใครรู้แต่แต่ซองแรกก็จะผมจะพูดคำว่าไม่ใช่เลขผมเป็นเลขของพระอาจารย์ฝากมาครับ
ม ครับ
ผมก็จะเอาเงินไปถวายพระอาจารย์ทุกรอบแต่รอบนี้
อืม
น้อยนิดนึงอันนี้ต้องยอมรับว่าน้อย
ครับคือ
เอาเป็นเงินอาจจะคนเรานี้ก็มี มีอาหารมีอะไรด้วยมีนมมีอะไรด้วยแล้วก็โซลาร์เซลล์มี
ปกติ
เอฟ ซี ฝากโซลาร์เซลล์มาด้วย
ปกตินี่ทุกรอบทุกซองจะเข้าสี่รอบขึ้นไปเนาะทางเนาะ
สี่รอบนี้เข้าสาม
แต่ว่าซองที่เก้านี่เข้าสามรอบ
สามรอบ
คือว่า
ก็ถือว่าครึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเนาะ
แต่ว่าไปน้อยเยอะ
ครับไม่น้อยเยอะ
มันก็เลยคือก็เกลี่ยกันไปพอก็พอได้ครับ
ครับเดี๋ยวให้ช่างจรวดสุดท้ายเนาะ
ครับ
ให้ท่านช่างจรวด อธิบายให้พร เอฟ ซี หน่อยครับผม
ก็อธิบายว่าเลขนี้ถ้าเอาไปเสี่ยงทายก็ ให้ตัดหน้า สามตัวหน้าเนี่ยตัด
ครับผม
ตัดเนี่ยสามตัวหน้าเนี่ยอธิบายก่อน เนี่ยสามสามตัวหน้าเนี่ย
ครับผม
ให้ตัด ตัดเล่นครับอย่างสองตัวนี้ก็
อืม
ให้ตัวตัวนี้ให้เน้นนั้นตัวกลับก็จะน้อย
ให้ตรงๆไปเลย
ครับให้ตัวนี้ให้ตรงๆเน้นตัวกลับน้อยตรงๆเน้นตัวกลับน้อยอย่างตัวตรงๆเน้นตัวกลับน้อยอย่างเก้าห้าเน้นตัวกลับน้อย
ครับ ครับ
ก็คือเล่นหกรอบ ครับวันที่ยี่สิบแปดวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
นะครับพี่น้องครับ ครับ ให้ช่างจรวดว่าเน้นตัวไหนให้กับ
แปด
เอฟ ซี หน่อยครับผม
ครับถ้าวันที่ยี่สิบแปดถ้าเป็นไม่ได้ผมชอบโซนนี้สี่ตัว
อืม
เนี่ยลาวนอยยี่สิบแปด สี่ชุดสี่สี่สี่หางนี่ไอ้
ชอบ ชอบศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่สามแล้วก็สองเก้า
ครับ สี่สาม ครับวันที่ยี่สิบแปด
สองหกก็ได้เนาะหกหนึ่ง
ใช่สองเก้าสองหก สองเก้าก็อย่าลืมกลับเป็นสองหกด้วย
ครับ
กับ
อืม
นะครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเน้นกลุ่มเนี้ย ครับ เนี่ยตามนี้ลองเอาไปเสี่ยงชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปก่อนเป็นแนวทาง
ครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็จัดนะครับเพื่อพี่
ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนเนาะ
ครับผม
เราก็ทำเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
ครับผม
ให้กับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องมาพี่น้องก็เลื่อนพี่น้องก็จัด พี่น้องบ่มักพี่น้องเห็นกระพาน
ครับผม
ยังบอกว่าครับ
ค่ะเป็นไงเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่ฟังช่างจรวดเพิ่นย้ำตัวเลขอีกทีหนึงเนาะค่ะมักชอบกันบ่เนาะค่ะคันพี่น้องมักพี่น้องก็จัดเนาะค่ะคันบ่มักพี่น้องก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดเป็นแค่เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะพี่น้องค่ะภายในแสงทองพ่อรวยก็ขอให้ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะค่ะเฮงๆรวยๆถูกหวยลาวพัฒนาปัญญากันเนาะค่ะงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเดินทางไปไสมาไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะซื้อเลขมืออื่นค่ะขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะคะเด้อ ค่ะ
ยังบังๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ